เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนี่คืออะไรครับแม่ครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผักสัง
ผักสัง
บ้านเขาหน่อยทางแขวงอัตตปื้อเพิ่นเอิ้นว่าผักแก้ว
อ๋อไม่เคยเห็น
เอาไปต้มกินไปทำอาหารก็ได้
ต้องแล้วกินดิบๆได้ไหมครับ
กินดิบก็ได้
กินดิบก็ได้
กินดิบกับ
บ่ทันล้าง
ว่าบ่ทันละ
บ่ทันล้าง
อันนี้ ไปต้มละเพิ่นว่าคนเฒ่านี่ตามัวตาฟางละตาสิแจ้ง
เหรอ
โดย
โอ
ผัก้สัง
แล้วคนหนุ่มกินได้ไหม
ได้
เพราะบางทีก็อาจจะหน้ามืดตามัวเห็นสาวสวยแล้วก็แบบว่าโอ้โหเนี่ยสาวสวยเราถือกล้องอยู่เนี่ยหน้ามืดตามัว คือช่วยบำรุงสายตา
โดยช่วยบำรุงสายตา
ถ้าภาษาทางการแพทย์คือวิตามินเอต้องสูงแน่ๆเลยถ้าอย่างนั้นน่ะนะโอ้เขาเรียกว่าผักสัง
โดย ผักแก้วผักใส ผัก
ผัก
แล้ว
สัง
สัง
แม่ก็พาปลูกเอาไปทำ
บ่แม่นอันนี้มันจะเกิดตาม
มันเกิ
เอา
ธรรมชาติอันนี้
ดตาม
ไม่ต้องปลูกด้วย
บ่ได้ปลูกบ่มัน
ธรรมชาติ
เนี่ย
เป็นเอง
จะบอกคุณผู้ชมว่าหนึ่งบดินนะถ้าจะบอกจริงนะถ้าไม่รู้ว่า อะไรเป็นอะไรเนี่ยคือเห็นที่มันแทรกๆขึ้นมาเนี่ยนึกว่าวัชพืชน่าจะดึงออกให้หมด
เลย
<laughs> ที่ไหนได้มันเป็นผักเป็นสมุนไพรหมดเลย
นี่มันเกิดขึ้นจังซี่นี่เป็นสมุนไพรนี่
เนี่ยเขาเกิดขึ้นเป็นสมุนไพรหมดเลยอ่ะ
เป็นสมุนไพรเลย
โหนี่คือมันเข้าข่ายแบบว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากดินเนี่ยโอ้เหมือนชื่อหนึ่งบดินนี่แหละใจเราคือเราแบบเราเป็นต้นกำเนิดของความเติบโตอ่ะหนึ่งบดินเนี่ยคือเป็นดินให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเจริญงอกงามเนี่ย
เลย
ที่ไหนมีดินที่สปป.ลาวเนี่ยจะบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่วัชพืชอ่ะมันเป็นสิ่งที่ กินได้บำรุงร่างกายแล้วก็
กินได้ บำรุงร่างกาย
รักษาได้ด้วย
เพราะว่าร่างกายเราเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นธาตุดินนี่
เป็นธาตุดินอยู่แล้ว
เลยเราก็กินธาตุดินเลยเชื่อมกัน
มันเลยเข้าเชื่อมกับอะไรทุกอย่างโอ้โห สาธุสาธุชอบคำนี้มากเลยยังไม่ได้คุยกับแม่เลยแม่จะไปไหน
เลย
เก็บดอกแค
เอาเก็บดอกแค
โดย
ไปลงครัว
อ๋อแม่จะไปลงครัวเก็บดอกแค
ดอกแค ไปลวกให้พ่อผ่าแม่ผ่า
อ๋อเหรอโอ้ใครสาธุสาธุครับแม่โอ้โหคือท่าน คือทุกคนครับผมอยากจะใช้เวลาที่นี่สัก1 วันเนี่ยแต่มันมีภารกิจเยอะจริงๆเนาะแม่เนาะ
เลยเลย
นี่เดี๋ยวแม่ก็ต้องไปทำหน้าที่นำญาติธรรมปฏิบัติธรรมอีก เลยไม่ เดี๋ยวเอาเป็นว่าทุกคนครับถ้าทุกคนอยากรู้อะไรมากกว่านี้นะเดี๋ยวติดตามหนึ่งบดินไปเรื่อยๆรวมถึงถ้าเป็นไปได้ก็มาเยี่ยมนะแม่เนาะ
เลย
มาที่นี่เลยหลัก 38เนี่ย
ยินดีต้อนรับเด้อกินพืชผัก
เนาะ ทุกคนยินดีต้อนรับเลย
ตามธรรมชาติเลย
มาเก็บกินเลย
เอ้ยเพราะว่าเฮาเป็นธรรมชาติเฮากินสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่บ่มีสารเคมีแล้วมันจะปลอดภัย
เนาะเราจะปลอดภัย
สุขภาพก็แข็งแรง
โอ้ยนี่น่ากลัวมากเลย
ได้ฝึกหัดปฏิบัติธรรมใจเฮาก็ดีเย็นเป็นสุข
ครับ เย็นเป็นสุขเหมือนโอ้เราเป็นธาตุดินน่ากลัวที่สุดคือการที่เราไปกินอะไรที่มันมีสิ่งแปลกปลอมอะเนาะแม่เนาะแต่ที่เนี้ยบริสุทธิ์ทุกอย่างเลยโอ้สุดยอดร่มเย็นเป็นสุขจริงๆ
เด้อ เลย เลย
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเราไม่รบกวนเวลาแม่จนเกินไปเพราะว่าแม่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้นำในการปฏิบัติธรรมรวมถึงหนึ่งบดินก็ต้องเข้าไปอยู่ในขั้นตอนนั้นด้วยเพราะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูขั้นตอนต่างๆที่เขาพาปฏิบัติที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปก่อนหน้านั้นว่าที่เนี่ยตั้งแต่ที่ตากฟ้าแล้วก็ที่จุฬารวมไปถึงที่นี่เนี่ยเขามีอยู่3ส่วนที่ผมประทับใจนะก็คือ1เรื่องของสถานที่เนี่ยผมพาคุณผู้ชมมาดูรวมถึงที่ทุกคนเห็นตึกโอ้โหทุกอย่างเนี่ยเขาต้อนรับทุกคนพร้อมเพรียงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวทุกคน2คือเรื่องคนเนี่ยครับ ผมเจอกี่ท่านกี่ท่านปฏิบัติทำอยู่ที่นู่นก็จริง หรือจะทำผักทำสวนครัวอยู่ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสอบอ้อมอารี หน้าตาเป็นมิตรมากนี่คือคนที่นี่ทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ที่นี่นะเขาเป็นอย่างนี้คนปฏิบัติธรรมที่สถานธรรมตามผู้รู้อะและส่วนที่ 3 คือแนวทางปฏิบัติ ที่เป็นแนวทางที่ไม่ได้ดูยุ่งยากซับซ้อนอะไร แล้วก็ไม่ต้องแบบมานั่งโอ้ยเครียดอะไรเงี้ยที่นี่เข้าถึงได้เข้าถึงง่ายและเข้าถึงได้จริงด้วย แล้วถ้าผู้ไม่ปฏิบัติก็จะไม่รู้ต้องปฏิบัติด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปค้นหาข้อที่ 3 กันว่าวิธีปฏิบัติเขาทำกันอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันครับ
โดย
เชิญครับแม่ครับลืมบอกไปว่าแม้แต่น้ำดื่มก็ทำเองด้วย เนี่ย แล้วน้ำดื่มเนี่ย กลิ่นแบบไม่มีคลอรีนไม่มีอะไรเจือปนเลยนะ
น้ำนาโน
น้ำนาโน เป็นน้ำนาโน แบบสดชื่นมาก น้ำดื่ม 038 ก็คือหลัก 38 ชื่อสถานธรรม
โอ้ยต้มกินยา
แม่ครับ ลูกชายคนนี้อบอุ่นใจ ภูมิใจที่มีแม่เป็นทุกอย่าง เฝ้าห่วงใย คอยเติมพลังใจให้ความหวัง ยายครับหลานยายคนนี้ซาบซึ้งใจ ในที่สุดก็มาถึงจุดหมาย ที่ฝันไว้ ขอสัญญาจะทำให้ดีต่อไป หากความฝันนั้น ยังอยู่อีกแสนไกล ขอเพียงวันนั้น มีแม่และยาย เป็นกำลังใจให้ลูกคนนี้ ลูกจะไปคว้ามา